น้ำเลี้ยงลูกมัน เรื่องออกมามัน
จักเดือนเหรอครับนี่ แต่จักเดือนเหรอ
นั่นแหละมันนี่มันก็จะคลอดกันถึงเวลาปีเดือนมันจะคลอดนี่แหละ
บ่แม่นบ่แม่นมัน ยี่ยี่
ยี่สิบสองเดือนถึงจักเดือนตัวอันนั้น
ยี่
ฮะ
ยี่สิบ
นี่จักเดือนสร้างนี่กาอะไรมึงนี่
ยี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือน
เต็มบ่
ยี่สิบเดือน
ยี่สิบกว่าบ่ไปดิ
บ้านบ้านเต็มบ่กลัวแล้ว
อ๋อ
เต็มพอดี
ยี่สิบเดือนนะครับ
ยี่สิบเดือนตัวเมีย
ยี่สิบยี่สิบอย่างยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบอย่างยี่สิบเอ็ด
เป็นตัวเมียนะ
อันนี้ผม ผมดูโรงช้างแล้วน่าจะเป็นฝีมือเดียวกับ เอ่อของอุ้มบุญหรือเปล่า
ครับผม
ช่างเดียวกับอุ้มบุญนะฮะ
ตั้งเดียวกันครับ
ดูจากการทำ ช้างแต่ก่อนเชือกนี้อยู่ใต้สะพานมาช่วงหนึ่ง
ครับผมแม่นครับ
อยู่อยู่อยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพาน
พี่เป็นเจ้าของเหรอครับ
แม่นครับผมเป็นเจ้าของ
โอ้พี่เป็นเจ้าของช้างนะครับ พังน้ำหวาน เมื่อเช้าเห็นพี่ใหญ่มาถ่าย ว่าช้างจะออกลูก ผมก็ว่าจะอยู่บ้านแถวบ้าน พี่ใหญ่บอกอยู่บ้านทราชเขาว่า
อยู่ในตลาด
ยี่สิบเดือนอุยแต่ว่าน้ำมันเนี่ยไหลเนาะ
ครับน้ำเพิ่งไหลเมื่อเช้า
อืมน้ำเพิ่งไหลตอนเช้านะครับ
นอนนอนนอนลุก
ได้เห็นไอ้ตัว ยาวๆสีเหลืองไหม อืม ก็เป็น คนในหมู่บ้านทำมาช่วยกัน ดู
เดือนหนึ่งเดือนยังเดือนจับเดือนเดือนเดือนเจ้าเขา
นี่ฮะโครงสร้างเดียวกับ ตะเพอูดเลยครับโอ้มาตรฐานดี ดูเป็น งานรับเหมาใน อาคารโรงเรียนอย่างงี้ประมาณนี้นะ ก็จะยกเสาขึ้นประมาณนี้แหละอู้อู้น้ำขึ้นไหลออกเหรอวะ
ครับน้ำแล้วแล้วตลอดครับ
ฮะ คือ โอ้ เขาไปเบิ่ง บ่ทันอยู่เบิดเลยพี่น้อง โอ้ยเจ็บท้องแล้วนี่ เมารถดม โค้กแขกได้กะ โอ้ร้องแล้วร้องแล้ว
ร้องร้อง ร้องแล้ว ร้องแล้วเสือ
เดี๋ยวผมเสียบไมค์ก่อน
ใครเปิดประตูรถใส่ เดินเปิดประตูรถใส่ ไม่หลบให้รถได้ไหน น่ะ
ไม่ล้มหรอก
ลมพัดมาน่ะไปเลยน่ะเอาออกด้วยรถน่ะ เดี๋ยวบอกบอกโซ่มันโซ่โซ่เดี๋ยวเดี๋ยวมาหน่อยไอ้เตียงกับล้มใส่เตียงเตียง
ไม่รอเลยเพิ่งลงรถ
เตียงเตียง ลมมา เตียงเอารถออก เตียง ขอบคุณหัวใจนะฮะ
เฮ้ยเบ่งแล้วเบ่งแล้ว
มีคน
ผู้เล่นนะผู้เล่นนะครับ
มีท่านผู้ชม
ยังไม่ออกง่ายแล้วดูเลยนี่
ประธานในพิธีมาแล้วครับ
น่าจะกลางคืน
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับท่านผู้ชมครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม แชร์ให้ไปให้คนภายนอกรู้ครับ ข้อเดียวกับนาโน
ในเฟซบุ๊ก บ่
ไม่ ใน YouTube ผมไลฟ์มาหนึ่งได้ โอเคครับผม ก็ไปติดตามต่อได้นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับ ที่ช่อง I Love ผม ผมขออนุญาตไปเตรียมตัวไลฟ์ใน Facebook ครับ Facebook อ่า ด้วยครับด้วย ขอบคุณมากที่เข้ามารับ เกือบหนึ่งชั่วโมงครับ
อืม อ้าวเหมือนใคร เหมือนไอโนเลย ตัวใหญ่ๆหัวเล็กๆนี่ เหมือนนาโนครับมาเป็นกำลังใจ ทานข้าวนะครับ ทานรถนะฮะ มาต่อมาต่อกันมา มาต่อมาต่อ นี่เบอร์หมันทานดีเลยใช่ไหม
สดสด ไหน
โครงสร้างเด็กอุ้มบุญช่างคนเดียวกัน
ไม่เคยเห็นพังตั้งลงหรอก
อ่า ใกล้แล้วครับ น่าจะ คุณว่าน่าจะกี่โมงผมว่าผมว่า ฮะ แต่ว่าจะโมง
ตอนแรกหมดแล้ว
ผมว่าเย็นๆนู่นแหละนะ ดูยืนเจ็บอยู่นะนี่ เอ้ยดูน้ำเมือกไหล
ตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องอ่ะ
อยู่ในรถ หัวใจยาวๆ ดู เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่เนี่ยไพบูลย์ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็สามวัน สามวันออก ก็มีตอนที่ชื่นใจออกจะออกนะครับ ก็มีอย่างเงี้ยเราออกออกมา ออกมา อีกสามวัน แต่ว่าอวัยวะเพศบวมกว่านี้นะ โอ้ ครับ ควาน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ควานช้างก็มาช่วยกันครับเต็ม ตอนแรกที่ว่ามีโรค lumpy skin มานะกลัวติดช้างเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกช้างจะภูมิต้านทานเยอะเลยเลยไม่เป็น ลัมปีครับควายก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยเห็นควายเป็น
ที่เดี๋ยวว่าที่หญ้าหญ้าบักหลาซื้อพันธุ์มาแหม แตกกออย่างงามเลย แตกกอมันหาหกอันนะ
เออง่ายไม่ดีเลย
แต่ว่าสูญพันธุ์แล้วบ่ อีแม่เคยปลูกแค่ยี่ยี่สิบกอหนึ่ง
เราเอาจากหน้าไป
อยู่นาเนี่ย หายเบิดแล้ว
เออไทยถึงไปแล้ว แต่มันง่ายเหมือนมันแตกง่ามเลย
งามงามแรงอีหลี
มันแตกแบบ
ความเป็นจริงเราน่ามาปลูกไว้เป็นพันธุ์ก่อนหลังบ้านเรา
เออ สื่อโลกไม่วะสัน ว่าจะปลูกไว้ตรงนั่นไหม จะ ไปที่อื่นก่อนนะครับผมว่าน่าจะเย็นแรงๆนั่นแหละ อืม เพราะ แล้วแต่หมู่บ้านแล้วแต่เจ้าของช้างนะแต่อาการนี้อาการเจ็บนะครับว่าลุกลุกนั่งกันเจ็บท้องนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ จริงนะครับ มายัง ตกลงเสียง เอา ถอดแล้ว โอ้
เอาน้ำไปให้กินก่อนเด้อค่ะ
ฮะ
เป็นจังไดน้อค่ะ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ครับนี่ โอ้อ้าปากแล้ว
ก่อนที่ว่าอยู่แม่นแม่นแม่น
เขาว่าเขาไกลได้เด้อพี่น้อง ดูมันก็เหมือนโน หัวน้อยๆท้องใหญ่ๆอันนี้เฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดคนบ่บ่เฮ็ดแม่นบ่ครับ
บอกประเด็นแน่นอนว่ามันเจ็บแล้ว
อ๋อ
เจ็บเด็กประเด็นนอนก็บ้านละ
อ๋อ
ตอนมาถึงก็ไม่ยิ่ง
ไม่ถูกกับผู้หญิงเขาว่า ลูกแรกบ่ครับหรือ
ตัวแรกเลยครับลูกแรกเลย
ลูกแรกเลย
แม่นครับ
ช้างนี่อายุหลายบ่ครับนี่
จ้านี่ประมาณสิบ สิบถึงสิบสี่สิบห้าสิบหกบ่
สิบสี่สิบห้าสิบหกอ๋อ
ว่านี่ล่ะ
อืม เอ๊ะเหมือนเหมือนเบ่งเลย เบ่งบ่ เบ่งหรือ เบ่งขี้เหรอ สิงสิงสิง โอ้บ่แม่นไม่ใช่ขี้ เฮ้ย นึกว่าดิ สิงกล้องดิสิง กล้องใหญ่ไหม โซ่กล้องใหญ่อ่ะ อ๋ออ๋อใช่สิ อ๋อตูนมะ เดี๋ยวจะจะอื้อจะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอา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 โอ้ยังยังนะครับยัง โอ้อ้าปากแล้วอ้าเจ็บไปเลย คือนาโนมากเลยเนี่ยนาโนโตมาก็ประมาณนี้แหละครับหัวเล็กๆนี่ อ๋อ เบ่งเรื่อยๆนี่ เอาเอาเอา เบ่งบ่เบ่งแล้ว ออโต้ออโต้ออโต้
เฮ้ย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 
ออโต้ออโต้ ง่าย
เบ่งแล้ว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 
กดใหม่กดใหม่
จะเบ่งแล้วครับเบ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับเบ่งแล้วครับเบ่งแล้วเบ่งแล้ว
มันช่วยแสดงกันมาเนาะ
โอ้ไหลไหลแห้งไหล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 แล้ว โอ้สอกอยู่นี่พี่น้อง
เอาเอาปากกามาถือกล่อง
โอ้นมนมดูนมนะครับ นมพุ่งเลยนะ
เดี๋ยวให้ป้าต่ายถ่ายต่อนะ
เอาเด้อพี่น้องเอาเด้อ เอาเด้อเอาเตะแล้วเตะแล้ว ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองมานี่แล้วเดี๋ยวเขาถ่ายเอง ถือถือกล้องนี้ให้หน่อย ถือถือ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ
โอเคข้างๆดีกว่า
มันมืดๆใช่ไหมเดี๋ยวผมไปย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
อืม เราย้ายฉาก
อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้คือขาวๆคือ คือเขาเรียกว่า
รก รก
ไม่ใช่
อ๋อ
น้ำเดินน้ำเดิน
เราจะตามไปดูกันนะคะ ตื่นเต้นอะ เขาเคยมีลูกมาก่อนไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อ ครั้งแรก
ครั้งแรกลูกแรกเลย
กลัวเขาตื่นเต้นจังเลยอะ
แรก ที่เรามัดสองขาไว้เพื่อป้องกันการเหยียบลูกครับ ต้องขออภัยด้วยฮะ จับให้อยู่นะครับ จับให้อยู่ ถ้าช้างเขาเหยียบลูกขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายครับ ย้อนแสงไหม ไม่ย้อนแสงแล้วเนาะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เหมือนกัน
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
เบ่งแล้วเบ่งแล้วเบ่งแล้วครับเบ่งแล้ว นั่นเขาเริ่มถ่างขาหลังออกครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้นะ ลุ้นลุ้นลุ้น เบ่งแล้วเบ่งแล้วเบ่งแล้ว เบ่งนะครับเบ่ง
พังน้ำหวานค่ะ
ดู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  ตอนนี้น้ำน้ำเดินแล้ว แปดร้อยท่านนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ เป็นกำลังใจนะครับ
หนึ่งพันท่านแล้วนะคะ หนึ่งพัน ตื่นเต้นแทน
ชัดเนาะชัดเนาะ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยครับ เดี๋ยวพาไป ดูข้างหลังครับ อันนี้ไม่ใช่บริเวณ
เราดูมุมนี้กันนะคะ ซูมเข้าไปดู
<laughs>
ออกมานี่แล้วมันเยี่ยมสองเยี่ยมสามเยี่ยม
ตอนนี้ลุ้นทุกๆคนก็ลุ้นรอบข้างนี่ลุ้นมากค่ะ ฮึบฮึบ
มาถือก็ได้ เดี๋ยวผมถ่าย อ่ะ ไปถือกล้องนะเด็กกี้ ลุ้นฮึบฮึบฮึบ อ่ะแม่แม่เบ่งช่วยหน่อย แม่เบ่งไปเบ่งมาโต๊ดแตกใช่ไหม
ลองอยู่เฮียนบ่ลอง
แม่แม่แบบก็ช่วยเบ่งเหมือนกัน เข้าห้องน้ำก็ช่วยเบ่งอ่ะมันคนละเบ่งกันนะ ออกมาสีเหลืองๆบอกไปแล้ว
รอค่ะพี่
ผมก็ติดตามช่องพี่เสือครับขอบคุณมากครับ ร้องครับเขาร้องนะครับ
เติ้ลมามา
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม
ไม่เบ่งเบ่งแล้วค่ะ
แชร์ไปให้บุคคลภายนอกรู้นะครับว่า
พี่อันฝากไปตามแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาด้วยนะคะ
ช้างออกลูกเป็นยังไง
ยังค่ะพี่เปิ้ลฝากเข้าแจ้งในไลน์
ขาวๆนี่คือ น้ำคร่ำนะครับ น้ำเดินน้ำเดิน
อันบอกฟันไหลไปขอน้องเขาหน่อยเดี๋ยวน้องตามกำลังใจ
ท่านใดอยากสนับสนุนครีเอเตอร์ก็ส่งดาวได้ครับ
บอกแม่แม่บอกว่า
เปิ้ลแชร์เข้าในไลน์ยังแชร์เลย
ส่งดาวมาได้ครับผม
อิ่มยัง
อันนี้เขาไลฟ์ใน Facebook วะ
ใช่ครับ Facebook ครับ
Facebook เลยวะ ช้างคลอดลูกทีไรเก่งหน้าท้องทุกทีแม่
ขอให้ปลอดภัยครับแม่ลูก ขอบคุณมากครับ
นี้วันโกรน เสียงตูดพ่อเปล่า อืม
ไปแล้ว
เตะแล้วเตะแล้ว
เตะแล้วครับเตะ ขอบคุณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดาวครับผม ขอให้แม่คลอดง่ายๆนะ ขอบคุณมากครับ
รอดูรอดู
แชร์ให้แล้วจ้า
ควานรักโทรตามควานโต้งแล้วค่ะแม่แม่ควานโต้งไม่รู้ไปไหน
ว่าครับ
ที่เบ่งนะครับ
อ้าวเงียบไปแล้วนะครับ
เงียบแล้ว
อืม เบ่งอย่างนี้เหมือนจะออกนะ หายใจไม่ทั่วท้อง
ลุ้นๆว่าใครหรือพาย แต่ผมไม่รู้ว่าจะ
ค่อยคือเบิ่งเพจบ่ได้
จะเหยียบเหยียบ ขอให้
เขาปิดเขาปิดกั้นนะครับเบิ่งอยู่ในแต่ประเทศ
ตัวเองคุณสีขอให้แม่น้องปลอดภัยแข็งแรง คุณจิมวาสนา
สิงสิง
หวาน
ไอไอมิ่งมิ่งมิ่งมันเสาจากมืออะ
ไปไปมามา
สองสามหมื่น
นะเบ้งกันบ่
นี่นะ แบบแบบนี้ไหมวะครับ
บ่หูกันครับ
น้ำแตกนี่ไหม
ไอ้มิ่งไอ้มิ่งบ่ผมมันหอดผมก็มันผมไปไทยแค่ข้าวหนึ่งออกเลย
ลุ้นกันไปหมด
ออกมันก็เบ่งออกเลย แต่ว่ากับสองสามมือกันนี่แหละ
ก็ไปหา
น้ำมันแตกสองสามมือ
มันเบ่งน้ำมันสิวะ
นี่นะ
เพราะน้ำมันนี่ไหมน้ำของแม่มีนี่ไหม
อ๋อ
มันแตกจากมือ
มันบ่แตกนะมันบวมซื่อ
ผมไม่ใช่
ตูนเลย
น้ำน้ำเดินมันไหมครับ
น้ำน้ำนี่ไหม
น้ำเดินมันไหม
อันเดินอันนี้บ่บ่
บ่ฮู้กันครับ
ด่างมันตูนเลย ด่างมันตูน
อันนี้
ตัวนี้กำลังออกมาสอน
นี่มันบวม
น่าจะบ่เกินมันนี้
สามหมื่น
สามมือ
บวมเลยสามหมื่น
อืม
รวมเลย
บวมยังแห้งเลยบวมผิดปกตินะ
ครับ
จากคุณโซโซ่
บอกกอดลูกสาวนะ
ไข่ต้มน้ำร้อนยัง ยังครับยังไม่ได้ต้มต้มน้ำร้อนครับตอนนี้เอาแค่ ลูกช้างออกมาก่อนนะ
ไปกอดน้องให้กำลังใจลูกสาวด้วย
แม่แก้วเมื่อกี้ตัวนี้ก็พันคนนะฮะ ดูที่หางช้าง ดูนี่
ที่ปรึกษานะคะจะเป็นลมไหม
น้องมิ่งรอแฝดก็ไม่บอก เอฟ ซี ลุ้นกันไม่ได้นอน
บอกกำลังจะซักผ้าเลยนะคะ
คือคือไอไอมิ่งนี่เอาจน จนขี้เกียจเฝ้าอ่ะ
อ้าวนิ่งแล้ว
นี่ดูตรงนี้ครับ
ลุ้นไปด้วยกัน
ตรงนี้จะบวมนะ
ดูดูตรง
มาดูว่าเชือกนี้จะเป็นเชือกที่
เขาจะบวมนะ
แม่แม่ตามกันอีกหรือเปล่า
เห็นไหมนี่บวม เห็นนะครับมันจะบวมปากมันเริ่มบวม
อืม
นี่
โอ้ยาวยืดเลย
ห้าดาวครับผม
อันนี้มันคืออะไรวะ ยาวยืดเลยเนี่ย
ดูครับ ยาวยืดเลยสับไม่รู้ว่าสับ
เฮ้ยตูละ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 เอาโต๊ะแตกโอ้ฮะเนี่ย ทำไมตูนตูน
ไม่ได้นะคะ
ตด
แต่ว่า
อ้าวไปละไปละ
เช่นพี่ๆอยากมาพี่อัน หลังเราจะสายแม่ฟัน
ใช้ขาเตะ
พี่ลาลาพี่หนุ่มจะได้เลี้ยงหลานแล้วลูกนะคะ แม่คลอดง่ายๆนะลูกขอบคุณ พี่กุศมาขอให้แม่พัง
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับคลอด
แข็งแรง
คือถ้าถ้าคลอดนะถ้าคลอด ขอบคุณห้าสิบดาวครับถ้าคลอด แป๊บเดียวออกเลย
ลุ้นค่ะ
เสียงเขาเองเหรอครับ เสียงช้างเขาเองเหรอ ร้อง
พี่ดุนดีเขามีลูกกี่เชือกแล้วยังค่ะยังเป็นลูกแรกเลยค่ะ
ย้อนแสงไป
พี่ทองจันทร์ส่งสัญญาณแล้ว ลุ้น ลุ้นค่ะ พี่อันโหคำรามขนาดนี้จะคลอดวันนี้ ก็เอาใจช่วยนะคะ
เขาทางขาแล้วครับ ทางขาแล้วท่านใดที่เข้ามาใหม่
เอาแล้วพี่น้อง
สองขานะ เพราะว่ากันเขาเหยียบลูกนะครับ กันเหยียบลูกครับ
แม่ก็ลุ้นกันจ้ะ
ร้องใหญ่เจ็บแล้วสิ ปกติผูกผูกกับผู้ใด
กลาง โมโห โอ้ ร้องครวญคราง
รถรถรถออกได้บ่ บัวบานอยู่อยู่ข้อครับ ขอบพระคุณห้าสิบดาวนะฮะ จากคุณหนูนา เสียงแม่ร้องเหรอคะใช่ครับ แม่เขาร้องคงจะเจ็บอะไร
เอา จะออกออกมาโหลดวะ
เอฟ ซี หนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับขอหัวใจหน่อย ขอหัวใจให้แม่ ให้แม่น้ำหวานหน่อย คลอดง่ายๆ คลอดไวๆคลอดง่ายๆ
เขาบอกเบ่งเบ่งน้ำหวานเบ่งตามนะนี่ เป็นหัวเหลืองเลยใช่ไหม
เจ็บท้องเจ็บท้อง
<laughs> แซวแม่ เอฟ ซี เบ่งตามจนหัวเหลืองเลย <laughs>
ขอให้ลูกปลอดภัยนะครับ
แม่มาสึก แรงๆคุณว่าจะดี <laughs> ส่งคือส่งคือดีนะ แต่ก็ ออกแล้วเราออกแล้วเหรอวะ เขาว่ายี่สิบเดือนนะ ช้างเขายี่สิบเดือน โกงดากละ ยี่สิบเดือนประมาณ จะขอเขาว่านะแม่นปะ
นี่ครับนี่แหละยี่สิบเดือนเต็มนี่แหละ
ยี่สิบเดือนเนาะ ปกติก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะ
ท้องประมาณ สองปีครับ โดยประมาณคือท้องสองปี
ยี่สิบเดือนยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยอันตรายนะยี่สิบสี่นี่ ใหญ่เกิน สิบเก้านี่ก็ยังไม่ครบ
โดยประมาณ
อะไรอย่างงี้นะ
ก็แล้วแต่
สงสัย
บางเชือกก็
หูกลางไปเลยลูก
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาแล้ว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 มา
ทั้ง ทั้งร้องทั้งตดแตกนะ
มาแล้วมาแล้ว ใจนี่ จะขาดใจตายแล้วแม่ แต่เขาบอกว่าดูทาง เฟซบุ๊ก ได้ชัดนะเสือ
ชัดมากชัดมาก
เออดูทาง เฟซบุ๊ก ได้ชัดมาก ออกมาเลยอีหล่าเอ้ย ครับผมก็จะถ่ายบริเวณช่องคลอดเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ช้างมีอาการเจ็บท้อง
เดี๋ยวผมจะไลฟ์ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ตัดใหม่นะ สามสิบนาทีแล้วก็ตัดใหม่นะ แบตเตือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> พอแบงค์อยู่ไหน พอแบงค์อยู่ไหน พอแบงค์อยู่บ้านตายแล้วประเทศนี้ ลูกแรกลูกแรก โทรศัพท์มีอยู่สองเครื่องนะไม่ไม่เป็นไร iPad ก็เอามานะเป็น power bank สำรองในตัว สิงห์แปลกปลอม นะควานก็มาช่วยกันนู่นเต็มเลย
เราต้องดึงลูกช้างออกมาเลยเพื่อที่ไม่ให้เขา
<laughs> โอ้โหดูคนนี้ สบายดีนะคนนี้
ตามสัญชาตญาณของช้าง
แต่ถ้าปกติตอนกลางคืนน่าจะชัวร์นะ
เตะให้ลูกเขาตื่นให้ลูกเขา
ไม่ผมเตรียมพร้อมแบบโน้ตบุ๊ก
สัญชาตญาณของช้าง
ฉันสายทรงสายชาร์จซื้อมาหมดแล้วครับ
ว่า ความเป็น
สวัสดีครับผม มาเบิ่งเพิ่นออกลูกนี่แหละครับ
สัตว์เดรัจฉานนะที่เขาไม่รู้ว่าการเตะมันต้องใช้น้ำหนักมากแค่ไหน ความเป็นจริงแค่สะกิดมันก็ตื่นแล้ว ท้องแรกครับผมท้องแรก
ห้องจนตดแตกพี่น้องเบิ่ง ร้องจนตดแตก
เริ่มมีอาการ พูดเป็นภาษาบ้านเราคือ ต้องมีตด ตดออกมา
ถ้าจะออกจริงมันต้องตูนเลยนะ
ปลายว่าเริ่มบวม
ตูนได้ครับ ตรงมันต้องแบบนูนออกมา
สักพักก็จะเบ่ง
ช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยคือ
ขอบพระคุณเป็นอย่าง
ออกมาแล้วเนี่ยคือเราสามารถดึงออกมาได้
ให้ช้างคลอดลูก
พอดึงออกมาได้อีก
หัวใจครับผมขอหัวใจคนละหนึ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับพังน้ำหวาน
ก็ต้อง
ช้างอายุ
เอ่อ รีบ
ปีครับ
ช่วยกัน
ตอนนี้เราไลฟ์สดมาจากจังหวัด surin บ้านพาราช
พยาบาล
บ้านช้างเลี้ยง นี่เขาเจ็บนะ เขาเจ็บ
โอเค ผมจะไลฟ์สดใหม่นะ มัน สามสิบ นาทีแล้ว เอาอีก
เลิกงาน
เครื่องนี้ไปชาร์จแบตด้วยก่อนนะ เดี๋ยวอีกประมาณ สอง นาทีอะเข้ามาใหม่ก็ได้ หรือไปดูใน
แม่ลูกเนี้ย
เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับผม
เฟซบุ๊กชัดมาก